สบายดีทุกคน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอ่าทาง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของบ่าวจิต หรือว่าสายลมถิ่นเซโนนั่นเองทุกคน ตอนนี้บ่าวจิตเองมารออาไทยพี่น้องมาทาอาไทยอยู่ที่ อ่าบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นหาก็เลิกเวียก เพิ่นเลิกเวียกแล้วสิออกไป อ่าดงเห็นพี่น้อง ไปเชียร์กอยเตะบาน ตอนนี้เราทุกคนนะมื้อนี้แล้วก็มีนัดมีอ่าตารางในการเตะบาน รอบแปดทีมทุกคน รอบแปดทีมแล้วก็เลยสิพากันไป อ่าเชียร์กอยแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ อ่าดงเห็นเนาะเดินบ้านเมืองอัศพังทอง แม่นแหละเมืองอัศพังทองไงพี่น้องเนาะ มาฝากพี่น้องในมื้อนี้พี่น้องจะได้ก็จะลืมพี่น้องช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่จิตแน่เนาะ ทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel นะทุกคน ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางไป ดงเห็นเนาะกำลังรออาไทยอยู่พี่น้อง เป็นกำลังยางออกมาหาเนาะ ตอนนี้อาไทยเป็นมาเอาเครื่องพี่น้อง มาเอาเครื่องอยู่ที่อนุชิตดงเห็น ตอนนี้อยู่ที่ดงเห็นอะไรทุกคน มาฮอดดงเห็นล่ะ เนาะ อยู่ที่อนุชิตตอนนี้ทุกคน มากับอาไทยสองคนนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว มันยังนะ ฮะ
ยาบำรุงนักกีฬาเขาต้องอัดฉีดเขาลงมือแรง้
โอ อาชีพอะไรอากอยปะอาชีพอากอยปะ
ลงเดิน เพราะว่าตอนนี้เรามาฮอดตลาด ตลาดดงเห็นอยู่ใกล้ๆกับ
เรียนบานเนาะ
สถาน
อืม
ที่เตะบาน
อืมอืม
เอิ้น stadium small small stadium
<laughs> เก่งทำเนาะ ฝนก็จะตกทุกคนผู้
อ่านอ่านเอาอยู่ที่นี่จื่อเอาป้ายเขา
ผู้ฝนก็จะตกผู้
เจ็บหัวได้วางแผนเกมนัก
เออ
เจ็บหัวอยู่
สูตรยังสูตรยังสูตรอะไร
จักสิใช้สูตรแนวใดไป
อันโตสิ
บ่ได้หลับเบิดคืนเมื่อคืน
โตสิเตะนะไม่ใช่นี่ก็
ฝันว่านอนบ่หลับ
โอ้ ฝันไหน
ฝันว่านอนบ่หลับ เอาเข้าไปตลาดก่อน
เออเข้ามาตลาดป่ะไปดิ
ไปรอตลาด
เออไปต่อตลาดด้วยทุกคน
ไปหาซื้อ
ตอนนี้มาอยู่ที่ตลาดดงเห็นกับ อาไทยเนาะ
หัวกันยังแฮงขี่รถมาลืมหมวกกันน็อก
ก่อนก่อนจะไป เชียร์บอลเนาะ ก็เลยมาดงเห็นดอตลาดก่อนพาอาไทยเลาะตลาดก่อน
ไปไปตลาดพาไป
ไป ไปเลาะตลาดกับอาไทยทุกคน
ตลาดอาริต้าเหรอ
อันนี้ก็คือตลาดของอาริต้าสาวผมยาวพี่น้อง อยู่ที่ดงเห็นนั่นเองเนาะ ไปสิพาไปเบิ่งเนาะเนาะ
อากาศค่อนข้างร้อน
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดพี่น้อง อยู่ที่ตลาดดงเห็นมากับอาไทยทุกคน นำหน้าพาทางเลยอาไทย สิไปซื้อจังเชียว
เลาะซื่อๆ
รอลิ้นใช่ปะ <laughs> พาชมบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเนาะทุกคนเนาะ
เข้ามาแล้วบ่ฮู้ทางออกซื่อๆเลย
นี่คือตลาดดงเห็น
เอาอีก
นี่นี่ทุกคนสิพาเลาะเบิ่งเนาะ
เอามา
ไป ย่างเชียวย่าง ตลาดดงเห็นของอาริตาทุกคน
ต้องหาซื้ออ่า ซื้อนมเราต้องมาหาซื้ออยู่ร้านเครื่องสำอาง
<laughs> บ่แม่น
ต้องซื้อนำผู้สาวอยู่ในราคาถูก
เออเออเออ ซื้อในภาษาเนี่ยบ่
แพงๆ
บ่แพงสิบเจ็ดพัน ขายบิตคอยน์
สิบเจ็ดพันวะนมอะไร
เออนมยังวะ
สบู่บ่
สบู่อ่ะเขาก้อนก็ได้ แปด
เจ้าขายนมบ่
ขายนมก็ขายแปดผูกแปดพันบ่เนี่ย
นมนะ
อืม
อ่ะแปด เอาจะ
ขาประจำเนี่ยคือขาประจำ
เออขาประจำจะบ่นี่ฮะเฉพาะจังลืมกันเนาะ
มาอยู่นี่อั่น จักเทื่อปีมาซื้อขาประจำ
เอออันนี้ก็คือ
แม่ค้าก็ใจดีบ่เคยหลุดจักเทื่อ
<laughs> ใจดีบ่เคยรุดบ่
สบายดีนะสิน้องนะอยู่ที่ตลาดต้องเห็นขาประจำร้านอาไทย
เออ อ่าๆ อันนี้
ใครมาก็แวะติดต่อหาอาไทยได้สิพามาเลาะ
อ่าๆ อันนี้คือขาประจำของอาไทยนะทุกคนฮ้านเพิ่น
บ่ซื้อเครื่องอาไทยได้บ่
เพิ่นสิมาอุดหนุนนะเพิ่นว่า
มีนมมีนมดีน่าบ่
ไม่เอาจะแก๊ส
เอาปอง
กล่องหนึ่งบ่แพ็คหนึ่งบ่
ถามมันจะแก๊ส แม่ค้าจะขายหลายเด้
ขายหลายแล้วไม่ค่าก็ยังได้เงินหลาย
เอาหน่อยๆบ่ได้นะ
เออ
บ่ได้
ขาประจำเนาะ
ขาประจำบ่นี่
ขาประจำในร้านแม่ค้า
ขายนมมาแล้วป้าผู้
อ่าๆๆ
เขาย่านกล้อง
คันบ่มีน้องคันบ่มีน้องสาวเพิ่นก็ ก็สิบ่เข้าประจำ
โอ้ย
เออ ใช่น้องสาวเพิ่นน่ะ
นี่เด้ผู้นั้น
ติดต่อให้มือกล้องหน่อยเด้อ
ถ้ามีผู้สาวก็บ่ได้เข้าแล้วว่าซื้อน้ำผู้เฒ่าบ่ได้บ่เอาจะแพ็ค
มีแบบเดียวนี่บ่
มีแต่มีสีเขียวกับสีดำมีสองแบบ
สีดำบ่นี่
แม่นสีดำเอาจะแพ็ค
ตอนนี้มาเลาะตลาดอยู่ที่
สิมาซื้อตัวนี้แหละ
ซื้อนะซื้อไปยังนี่
ฮะ
ซื้อไปอะไรนะ
ซื้อไปให้
ไปแหนบ่
เท่าไหร่
ไปโดบอะไรนะ
อ่าสิบแปดพัน
สิบแปดพัน
แม่น
สองแพ็คสามสิบหก
แม่น
เหลือสามสิบห้า
สี่สิบพันก็ได้สามสิบห้าก็ได้ กำไรน้อยมาแต่ว่าแล้ว
รุดเลยเบิ่งก่อนเด้อ แพ็คเท่าไหร่ก่อน
สิบแปด
อันนี้คือตลาดดงเห็นทุกคน
สิบแปด สิบแปดก็ตกอยู่สามสิบหก
ขาประจำของอาไทยเนาะ
ที่ไรสี่สิบ
มื้อนี้พาเลาะตลาดดงเห็นทุกคน
มาไล่ซอยก่อนก่อนมือกล้อง
บวกแล้วนะ
เว้ายอก
สิบแปดสองแพ็ค
เออ
สี่สิบแล้วลดให้สามสิบห้า
ใช้นอกแล้วฮะ
ได้บ่สามสิบห้า
ใช้นอกแล้วฮะ
ปบกล้องแล้ว
ไปแล้วโอ้
ย่านก็
ปบกล้องแล้ว
ย
ต่อละต่ออะไรก็อย่าเป็นห้า
ยันเหยาะออกเบาะดีเลยน้องสาวเขาก็ได้
ต่ออะไรก็อย่าเป็นห้า
ทำยังอีก กาแฟบ่
บ่
อือหือ มีเบิดบ่เนี่ย
อ่าเป็นมีครบเบิด
โอ้หาถึงมีประคบบ่ได้ทุกคน
มีฮอตไข่
ไทยก็มีเนาะ
มีครับบ่มี
มีฮอตไข่
โอ้ โอ้ทุกคน
มีครับบ่มี
มากับอาไทยทุกคนวันนี้ อือฮะ
ปะปากันปบกล้องบ่กล้า
เขาย่านกล้องบ่เลยนะ
แม่ค่ายแม่ค่ายย่านกล้อง
<laughs>
เมื่อหน้าบ่ต้องถือมาเด้อ แม่ค่ายย่านกล้องเนาะ
โอ้มีคนย่านกล้องทุกคน
สิได้พาออกคลิปแล้วแม่ค้า
แม่ค้าทุกคนนี่ฮะ
แม่ค้าน้อยอันนี้ก็ได้
เออแม่ค้าเนาะ อันนี้พูดแม่ค้าว่าจะได้เรื่องได้ไหม
แม่ค้าปบกล้องเบิ่นล่ะ
บ่ต้องย้านเว้ย
ตัวได้ใช่เลย มาพี่ตะกล้องมาพี่
เอออันไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวได้ใช่เลยขาว
อืม
นี่คืออย่างอ้ายนี่มันดำแห้งเลยใช่ตัวได้ขาว
<laughs>
บ่จักปุ๊กจักสีขาวไว้
เลือกเอาเลือกเอาได้ตัวเลือกเอา
ใช้เดียวกับขาว
ถือครีมมาจ้ะ
ตัวไหนแหละ บอกสิแนะนำอ้าย
เออน้ำไอ้แน่เออเออเออ
โอ้ใช้ปุกเดียวขาวเลย
แม่
ขาวแบบใด
ข้าไปกระตุกมาเลยบ่
ใช้ผู้เคยใช้มาก่อน
ใส่เบิ้งเบิ้งโอ้
เท่าไหร่นี่
ด้วยราคาตามราคา
คนขาวขาวอีกแล้ว
โอ้สาวพัน ขวดหนึ่งสามแสนปลาย
<laughs>
สามแสนเช้าบ่
สามแสนเก้า
อ่า
คือสีขาวคือเราอ่ะ
<laughs> ก็สิขาวสม
ราคาขวดหนึ่งสามแสนเช้าพี่น้อง
อ๋อ ใส่เบิ้งยี่ห้อยังมึงเนี่ย
บ่ให้เบิ่งไอ้สิ บ่ให้เบิ่งยี่ห้ออะไรเบิ่งแตะขา
โอ้
หับห้องว่าใส่อาไทยใส่นี่ขาว
เออเป็นเล็กแล้ว
เมื่อนี่ เอฟ ซี บ่จื้อเลยภายในเดือนหนึ่งใส่จักเดือนจะเห็นผล
เออ สองมือ
ตัวนี้
เออตัวนั้นแล้วเออตัวนั้นแล้วใครเนี่ยเชียวเอ้ย สำสำเฮาสำนั้นก็พอแล้ว
บ่มัน มันแม่นว่าสามแสนสาว
จักแล้ว
แมน
แม่นบ่ มันตัวนี้เด้น่ะ
หกสิบพัน
มันตัวนี้ใส่ดีกว่าตัวนี้คือว่า แพงกว่าว่ะ
เขาบอกเออ
ราคาสามแสนเอาขาวเท่าไหร่หน่อยเอาซะ
เออ เออเข้าเท่าไหร่เอาเชียว หกสิบอะไรเชียว
ต้องผิดแล้วราคานี่
มันติดพิษเนาะ
สองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ดเรือสองแสนสาว
เออ
อ่ะเอาตัวนี้แหละ
อืมเอาแต่เอาหกสิบอะไรเชียว
หกสิบหกพัน แม่นละ เขียนตัวนี้ว่าจะได้ก่อน ละ
บริหารเขตไป
<laughs>
มาหาไม่ใช่
เอาซื้อซื้อเชีย
ตัวได้เนี่ย ซื้อว่าเครื่อง
เลาะต่อ
ซื้อว่าเครื่อง
ฮะ
เครื่องงามนะ
ซื้อข้างงามบ่ คนขายก็งาม
เรื่องงาม
คนขายก็งามทุกคน
บ่อยากไปแหละ บ่อยากไปรอเลย บ่อยากไปรอเลยบ่ได้มีคนมา
เราตลาดเราตลาดต้องเห็นอยู่นี่ทุกคนกับอาไทยเนาะ ไปเรื่อย
อาไทยบ่อยากไปรอแล้วเห็น
ก่อนจะอัน ก่อนจะ ไปชมกอย แข่งฟุตบอลนะทุกคนนะ เลาะก่อนทุกคนเลาะก่อน โอ้โหนี่นะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ตลาดดงเห็นทุกคนในมื้อนี้นะ โอ้ผักไม้ก็มีได้ทุกคน นี่ อะไรยังเชียว
จะกินอะไรอันนี้เนาะ
โอ้ ชื่อเสียงไม้บ่
คือไปให้มันเท่า
เออมีหยังอะไรนะ โสมบ่
บ่ดีกระเพาะ
ฮะ
ดีกระเพาะ
ดีกว่าเพาะเออ
ปัวรับใช้เพิ่นว่า เพราะว่าแม่เพิ่น
อ่า
เจ็บท้องนี่ เท่าใดเนี่ย ก่อนน่ะบ่ได้มาโดนแต่ก่อนหกสิบ
อ่า
ตอนนี้ค่าบ่ได้มาโดนมันขึ้นสามสิบเป็นเก้าสิบ
อ่าอ่าอ่า
เก้าสิบพัน
ยาดีกระเพาะของ อาไทยเพิ่นทุกคนวันนี้
ประเทศลาว ยาห้านขายยา
ยาสมุนไพรเนาะ ยาสมุนไพรพี่น้อง
กินแล้วแล่นไวอยู่ในยา
<laughs>
กินแล้วก็มีแห้ง
กินแล้วก็มีแฮง กินแล้วก็แล่นไวๆ
โอ้
มาให้มื้อน่ะพอดีเป็นแสนหนึ่ง
<laughs>
มามันเกือบทันมันขายหกสิบพันครับ
มื้อนี้ลงแล้ว มื้อนี้ลงแล้วว่างนั้นแสนซาว
ขายดี
อืมใครดีใครดี
ถือว่าขายดี
แล้วโชคดีแล้ว
เรียกว่าใครดี
โชคดีแล้ว
ซื้อเกิบป่ะใช่
ถ้าเกิดจะคูณนะ
ตอนนี้อาไทยอยากซื้อเกิบทุกคน
ชื่องาน
ใช่ใช่
นี่
อยู่ในอย่างนี้
อืม ไปได้ไปซื้อใช่
จะได้ เอฟ ซี สามสี่เกิดบ่สี่หยัง
หลอกอาไทยพี่น้องพี่น้องหลอกตลาดดงเห็นตอนนี้ทุกคน
อะไรนี่ คือ
ซื้อหยังมาเนี่ย
ซิม
ซื้อซิมมะ
ซิมละเก็ตนี่บ่มีเลยเนาะ ที่ที่ว่า เจอตั้งหาพันได้นะ ซิมพระนะแพ็กเกจมันตั้งหาพันนี่แหละ นี่บ่บ่อยากมีเลยเนาะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้อาไทยมาซื้อซิมทุกคน โอ้ซื้อโทรศัพท์ไปพี่น้องเนี่ย ร้านโทรศัพท์อยู่ที่ดงเห็นทุกคน
ถูกว่าโฆษณาห้านไหน
<laughs>
อ่าสิบสิบอ่าสิบพันกีบในหกมื้อ อ่าพันกีบเป็นในห้ามื้อ
ที่ไปซีมหกมื้อ คือว่า
สิบพันกีบหกมื้อ
บ่คือซิมของให้ที่พัน มันเป็นซิมเก่าว่าตั้งห้าพันห้ามื้อ
ห้าพันห้ามื้อแม่นซิมเก่าตัวนี้ซิมใหม่ตั้งแต่ อ่า สิบพันกีบหกมื้อได้สิบกิก
เออซิมเนาะ
แม่นล่ะ
แม่น
มันรุดลงเลยออกมาใหม่มันรุดลง
ไม่
แต่ของอันของลักหา
ลักลักเก้านี่ ลักเก้านี่ก็ได้
ของลักหาก็ได้คือกันแบบเดียวกัน
แต่ตัวนี้มันตั้งบ่ได้
ดาว เจ็ดเจ็ดเจ็ดดาวหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เหลี่ยมโทร
ลาวเขานิยมใช้
ซิมเน็ตบ่ใช่
มาเน็ตแฮง
โอ
ได้คุ้มค่าแพ็กเกจได้แพ็กเกจหลาย
้ เน็ตแฮงเน็ต เน็ตหลายเนาะได้ data หลายเนาะแม่นบ่
แม่นสังเกตหลาย
ข้อยก็ใช้ตัวนี้แหละหลักเจ็ด แต่ว่าซื้อทำอิฐหัน
มันมันมีเฉพาะเบอร์เฉพาะรายเดือน
สิบวัน
บ่มี
บ่บ่มี
มีแต่เขาตั้งเอาเนาะ
มีแต่ตั้งเอา มีสิมีแพ็กเกจมัน
เอออะไรเบิด
สิบพัน
สิบพันกีบเนาะทุกคนนะบ่แพงซิมเน็ตบ้านเรา
บ่กันซิมตัวตั้งหามื้อห้าพันแพงได้มันน่ะบ่มีเด้
อืม
อืมมันบ่มีตัวน่ะ
บ่มีเนาะ
แม่นมันเป็นช่วงโปรโมชั่นซื่อๆ
เออ
มันก็จะหายากแล้วเบอร์
อือหือ ตัวนี้อยู่ที่ดงเห็นนะทุกคนอยู่ที่ตลาด
อ๋อ เพราะว่า
ซื้อเครื่องเรียบร้อยเลย จะ
ให้เวลาโดนเติบ
จะออกไปแล้วเป็นพี่น้องจะออกจากตลาดแล้วนะ
เอาไปเบิ่งอ่าอ้ายเคยพี่เคย
ไปหาไอ้เคยบ่ปะนี่
แล้วเพิ่นโซ
โอ้เฮ้อ
ไปเยี่ยม พาไปเยี่ยมอ้ายเคยก่อน
สิจะหน่อยสิไปเยี่ยมไอ้เคยอาไทยก่อนเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่ดงเห็นแหละเนาะ ตัวที่ว่าอาไทยเพิ่นลง Facebook ให้เพิ่นกระโซ่เนาะพี่น้อง จะหน่อยสิไปพบกันต่ออยู่ที่เฮือนของอาไทยเนาะทุกคนเฮือนของไอ้เคยเนาะ
โอเคเอาไปไปพบกันอยู่กันของอ้ายเคยก่อน
อ่า เฮือนของไอ้เคยต่อ
อืม